ครับสำหรับเคสนี้นะครับเป็นตัวอย่างการทำ upper lip lift นะครับสำหรับคนไข้นะครับต้องการแก้ไขก็คือกังวลว่าระยะระหว่างจมูกกับปากเริ่มยืดยาวแล้วก็ปากเริ่มม้วนนะครับ เส้น philtrum ของคนไข้เนี่ยเริ่มหายนะครับตามวัยนะครับหมอตรวจดูแลสภาพผิวของคนไข้ค่อนข้างยืดนะครับก็เหมาะที่จะทำ upper lip lift นะครับโดยเคสนี้มีข้อควรระวังคือเหงือกคนไข้ค่อนข้างนูนแล้วก็ฟันสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำเราต้องไม่ทำเยอะจนเกินไปนะครับถ้าทำเยอะปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เห็นฟันเยอะเกินแล้วก็คนไข้ยิ้มจะเห็นเหงือกเพิ่มได้นะครับดังนั้นเคสนี้หมอดีไซน์นะครับโดยบริเวณตรงกลางนะครับหมอตัด6มิลด้านข้างหมอตัด4มิลนะครับแล้วก็เคสนี้ถ้าเราตัดเท่าๆกันนะครับเวลายกปากก็จะไม่สวยนะครับเพราะว่าจะไม่มี curve ของปาก นะครับก็จะออกขึ้นยกปากก็จะหนาขึ้นมาเป็นโดยไม่มีทรง นะครับดังนั้นหมอจึงดีไซน์นะครับสำหรับเคสนี้ดีไซน์ตรงกลางหนากว่าด้านข้างนะครับก็จะทำให้ปากของคนไข้เนี่ยมี curve มีโค้งที่สวยงามพอดีแล้วก็เห็นปลายฟันพอดีนะครับไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับ